สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะมาทำนำเสนอทำให้ดูว่า จะทำยังไง ก็มีไข่หนึ่งใบ แล้วก็ชูรส แค่นี้แหละค่ะสองอย่าง แล้วก็ ขวดน้ำ น้ำเปล่ากรอกไว้เนี่ย แค่นี้แหละค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปเนี่ย ค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ชูรสไป สักช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะเนี่ย ช้อนโต๊ะ เนี่ยแค่นี้พอแล้วก็ตีให้มันเข้ากัน ตีไข่กับชูรสให้เข้ากัน แค่นี้ คนก่อน ตีให้ชูรสละลายกับไข่ให้มันแตกละลายเข้ากันจะได้กรอกใส่ขวดแล้วมันก็จะ แบบ ละลายดีต้องให้มันละลายให้ไข่แดงไข่ขาวปนกัน นะ คงละลายแล้วเนี่ย ละลายแล้ว ทีนี้ ย่าน่ะ ก็ใช้รดต้นไม้อยู่เนี่ยจุลินทรีย์แสง หรือปุ๋ยสังเคราะห์แสงเนี่ยแหละ กับฮอร์โมนไข่แล้วก็ มูลไส้เดือนย่าใช้อยู่3ตัว เนี่ย ผักย่างามย่าใช้อยู่แค่นี้แล้วก็ ช้อนหนึ่ง เนี่ย ช้อนโต๊ะเนี่ย แล้วก็ใส่ขวดนี้เนี่ย ตักมาช้อนโต๊ะแล้วก็ขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำเนี่ย ขวดหนึ่งน้ำขวดเล็กแล้วก็ใส่ไม่เต็มช้อนโต๊ะดีหรอกเนี่ยใส่ไปแค่เนี้ย แล้วเราก็ เขย่าให้มันเข้ากัน เนี่ย เขย่าให้มันเข้ากัน แค่นี้เอง ไม่ต้องถ้าเราไม่มีหัวเชื้อก็ไม่ต้องเราก็เอาไปตากแดดหรือเอาไว้ในร่ม มันก็แดงเหมือนกันเนี่ยหรือจะเอาไว้ในร่มหรือจะตากแดด ก็แดงเพราะหญ้าบางทีหญ้าก็เอาไว้ในร่มเพราะหญ้าทำไว้เยอะมากเลยอะจุลินทรีย์แสงเนี่ย ทำไว้เยอะเพราะหญ้าลดไปลดทีหนึ่งขวด2ขวด บางทีหญ้าก็ผสมน้ำ เนี่ยประมาณครึ่งขวด ครึ่งขวดเนี้ยหญ้าก็น้ำกระป๋องหนึ่ง10 ลิตรได้มั้ง แล้วบางทีย่าก็เทไปเลยคนต้นไม้แล้วย่าก็รดน้ำตามเนี่ยขวดหนึ่งก็กระถางหนึ่งแล้วย่าก็เทน้ำ รดน้ำตามไป เนี่ยย่าก็ ประมาณเดือนหนึ่งก็แดงแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปเติมหัวเชื้ออะไรก็แดงแล้ว เดือนหนึ่ง เพราะหญ้าเยอะหญ้าทำไม่เยอะ อันเนี้ย เป็นงามมากอันนี้ใส่กับฮอร์โมนไข่งามมากเลย เนี่ยก็ วันนี้ย่าก็จะมานำเสนอบอกว่า ปุ๋ยจุลินทรีย์แสงใช้ผักงามมาก ไม่ว่าผักอะไรไม่ว่าต้นไม้อะไรใส่งามมากเทไปเลยแล้วก็ทำง่ายทำง่ายมาก ทำง่ายเพราะไม่ต้องเปลืองอะไรไข่ใบก็ทำได้เกือบ20 ขวดอ่ะเนี่ยน้ำขวดเนี่ย เราก็ทำได้พอประมาณถ้าเรามีที่แดงแล้วมีหัวเชื้อที่แดงแล้วเรามาใส่นี่สักช้อนโต๊ะมันก็จะ สักอาทิตย์2 อาทิตย์มันก็จะใช้ได้แต่ถ้าเราไม่มีเราก็วางไว้ตากแดดถ้าตากแดดหรือเขย่าตาก3 วันเขย่าขวดทีหนึ่งเราก็จะได้ใช้เร็ว แต่ย่าไม่ค่อยได้เขย่าหรอกเพราะย่าไปโยนไว้เดี๋ยวก็แดงหมดแล้วเพราะย่าทำไว้เยอะไง เนี่ยเดือนหนึ่งก็แดงแล้ว ก็เอามาเทได้มันก็จะมีกลิ่น ถ้ามันแดงก็คือไปลดได้เลยเนี่ย วันนี้ย่าก็จะมาทำฮอร์โมนไข่ให้ดู ฮอร์โมนจุลินทรีย์แสง ว่าใช้กับฮอร์โมนไข่มันใช้ได้ดีเนี่ย ก็จบคลิปแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ